สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณคือชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ แปดเหรียญนะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ คิงถือไม้เท้า และเป็นไพ่ The Hierophant นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่าง มีสเปซ มีพื้นที่ของตัวเอง กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เรื่อยๆมากๆนะคะ เอ่อ ถามว่าจริงใจไหม จริงใจ แต่ถามว่าจริงจังไหม ยังไม่ได้จริงจังถึงขั้นกับ เอ่อ อนาคตต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆๆอะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลานี้แบบ สาม เดือนต้องเป็นอย่างนี้ อีก หก เดือนต้องเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เป๊ะ ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น ไม่ได้จริงจัง หรือว่าซีเรียสในความสัมพันธ์มากมายขนาดนั้น เพราะว่ามันมีไพ่ The Fool ขึ้นมาค่ะ อืม มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คือต่างคนต่างไปเรื่อยๆ อืม พยายามทำทุกวันให้มีความสุข พยายามดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ถามว่ามองอนาคตด้วยกันไหม ก็ เอ่อ คร่าวๆนะคะ มองอนาคตคร่าวๆ ว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้มีความกดดัน ซึ่งกันและกันไปแบบสบายๆนะคะ ทั้งคู่ นะคะ เหมือนคนที่เขาเรียกว่า เอ่ ต่างคนต่างเข้าใจว่าณเวลานี้ควรจะทำอะไร ควรจะโฟกัสอะไรก่อนนะคะ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้น หมายถึงว่าต่างคนต่างก็มีกันและกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็มีอะไรก็ทำไป มีงานก็ทำงานนะคะ ทำตามใจฝันไป ไม่ได้เคร่งเครียดหรือว่าไม่ได้กดดันกันและกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ได้กดดัน ไม่ได้บังคับ แล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกว่า ต้องการที่จะควบคุม control คู่หรือว่าความสัมพันธ์ให้มันเป็นอย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนี้ตามตามแต่ใจตัวเองอะค่ะ เออ เหมือนมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างต่างต่างไปแบบ ไม่ถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสต่างคนต่างสบายใจอ่าที่จะคบกันที่จะดำเนินความสัมพันธ์กันไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Star นะคะ ไพ่สามถ้วย ไพ่ The World ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ <coughs> คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะเอ่ออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขานะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมลัคนากุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อาจตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ <coughs> ความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปได้ อืม ยังคง ดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะ เอ่อ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครเนี่ย ที่ผ่านมานะคะ ถ้าหากว่าใครที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะแบบโฟกัสในเรื่องราวของตัวเองมากเกินไป ณ เดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีการเขาเรียกว่าเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ มีเวลานะคะให้กันมากขึ้นนะคะ มี กิจกรรมต่างๆได้ทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ไม่ได้แย่ลงนะคะ ถึงแม้ว่าต่างคนต่างไม่ได้ซีเรียสในความสัมพันธ์มากจนเกินไปหรือถึงขั้นกับกดดัน ถึงขั้นกับแบบตรงนั้นเป๊ะตรงนี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็พยายามที่จะเอาใจใส่แล้วก็ดูแลไม่ให้ความสัมพันธ์นี้มันจืดชืดจนเกินไป นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่า พูดคุยถึงอนาคตความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับกดดันหรือว่ากำหนดกะเกณฑ์อะไรในความสัมพันธ์มากจนเกินไปอะค่ะ ก็ยังเป็น เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไป ไปอย่างสบายๆ ไม่กดดันไม่เครียดนะคะ แล้วก็ มีความหวังมีความฝันร่วมกันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบได้เดินไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ ไพ่ Emperor ค่ะ และเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นมากๆในชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะธาตุราศีเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มันรู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มันยังไม่ได้ไปถึงขั้นแบบว่า แต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่ามั่นหมายหรืออะไรกันน่ะนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันมันมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้น แล้วก็มันอาจจะมีปัญหา คือมันเป็นเรื่องปกติค่ะที่ที่หลายๆคนหลายๆคู่นะคะที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะมีปัญหากันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้าง หรือว่ามีอะไรที่ไม่พอใจซึ่งอกซึ่งและกันบ้าง อืม แต่ในที่นี้นะคะก็ยังมองว่าต่างคนก็ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้อยากจะจากกันไปไหนนะคะ แล้วก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสในการปรับปรุงปรับตัวในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งไมค์ก็รู้สึกว่าดังนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น บางครั้งบางทีอาจเราอาจจะไม่ตั้งใจหรือเขาอาจจะไม่ตั้งใจนะคะ ที่จะทำร้ายความรู้สึกหรือว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างก็แล้วแต่อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะไม่ได้เจตนาอย่างนั้น ดังนั้นเราก็ควรจะเข้าอกเข้าใจมีอะไรก็ให้พูดคุยนะคะ แล้วก็เจอกันตรงกลางดีกว่านะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ ไพ่บอกว่าให้เรียนรู้ค่ะนะคะ ศึกษาเรียนรู้ให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ บางครั้งบางทีเราต้องใจเย็นๆบ้างนะคะนะอย่าวู่วาม อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อนในความสัมพันธ์มากจนเกินไป นะคะ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ Tower ค่ะ ระมัดระวังนะคะ อย่างที่ไมค์บอกเนาะปัญหาต่างๆนะคะ เล็กๆน้อยๆสะสมกันอาจจะเกิดปัญหาทำให้ คือเขาเรียกว่าทุกคนมีความอดทน แล้วความอดทนของทุกคนมีขีดจำกัด อย่าให้ถึงขีดจำกัดของความอดทนจนต้องระเบิดทิ้งไปในความสัมพันธ์ ดังนั้นแก้ได้แก้นะคะ ดังนั้นแก้ไขได้แก้ไข ดังนั้นปรับกันได้ก็ปรับกันไป ค่อยๆปรับกันไป อย่าให้ถึงกับขั้นต้องระเบิดแตกหักนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่แนะนำว่าให้ค่อยๆเดินไปในความสัมพันธ์ ค่อยๆเดินไป จับมือกันไปนะคะ สู่การเปลี่ยนแปลงที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และใบสุดท้ายได้เป็นไพ่เด็ดค่ะ ไพ่บอกว่า อืม ความจริงแล้วอะค่ะ สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้น แต่ถ้าถามว่าการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดี ก็อยู่ที่คุณทั้งคู่นะคะ เอ่อ เราเขาเรียกว่าดูดวงเพื่อที่จะเป็นคนเหนือดวง ดังนั้นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆใน ในหน้าไพ่ที่ไม่อ่านให้ฟังนี้ เราดูเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าแนวโน้มหรือว่าแนวทาง ถ้าหากว่ามันไม่ดีเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดี ถ้าหากว่าเราระมัดระวังในความสัมพันธ์ แล้วก็พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เอ่อ เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ คำแนะนำของหน้าไพ่นะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องราวของการงานการเงินนะคะ สุขภาพโชคลาภนะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูการงานค่ะ การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ การงานในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ ได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ได้เป็นไพ่ แปดถ้วยนะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และได้เป็นไพ่สามดาบค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษสำหรับในเรื่องราวของการงาน การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่าใครนะคะที่ทำงานเขาเรียกว่าทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือน ถามว่าอยู่ต่อไปได้ไหม อยู่ต่อไปได้ค่ะ แต่รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่แล้วอะ อยู่ต่อไปมันไม่มีการพัฒนาอะไรเลยนะคะ อยู่ต่อไปมันไม่มีการพัฒนาอะไรเลย เอ่อ อยู่ที่เดิมเงินเดือนเท่าเดิมนะคะ สวัสดิการอะไรก็เหมือนเดิมนะคะ เอ่อ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะอยากที่จะออกมาหรือบางคนเบื่อ เบื่องานประจำนะคะ อยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกัน ถามว่าธุรกิจส่วนตัวที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษถ้าหากว่าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงออกมาทำ ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คืออาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวของคุณนะคะ บางคนที่บ้านทำธุรกิจอยู่แล้ว อ่ะ อาจจะสานต่อได้นะคะ หรือบางคนนะคะ อ่า อาจจะ อ่า ออกมาเพื่อที่จะ อ่า ค้าขายนะคะ ในเรื่องราวของอาหารการกินนะคะ นะ หรือว่า อ่า พวกเขาเรียกว่าของตกแต่งบ้านนะคะ แสงสว่างนะคะ อืม ของตกแต่งบ้านนะคะ แสงสว่างอะไรประมาณนี้นะคะ ได้นะคะ หลอดไฟโคมไฟ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือแม้แต่บางคนเนี่ยจะออกมาทำเขาเรียกว่า เกี่ยวกับบ้านนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งหรือว่า รับ อืมเขาเรียกว่าปรึกษานะคะในการวางแผนการสร้างบ้านอ่าอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับ คนแก่ในบ้านก็ได้นะคะอาอาจจะเป็นของใช้ผู้สูงอายุนะคะหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะทำได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็สำหรับคนที่ ทำงานประจำและอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าว่างงานอยู่ว่างงานอยู่ถ้าหากว่าคุณว่างงานอยู่เนี่ยภายในเดือนเมษายนนี้คุณจะได้งานไหมไม่รู้สึกว่าคุณ คุณจะได้งานไหมอะจะได้งานไหมคะในเดือนเมษาอ่าไพ่ Hierophant ขึ้นมาหลายๆคนไปบนไว้หรือเปล่า <laughs> ไปบนไว้ไปขอพรไว้ถามว่าได้ไหมได้แน่นอนนะคะอ่าได้แน่นอนแต่ว่าถามว่าจะทำได้นานไหมไม่รู้สึกว่างานงานที่ได้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันจะไม่ได้จอบอ่าตอบโจทย์อ่าไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งที่คุณตั้งใจหรือว่างานที่คุณอยากจะทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสามารถทำได้ไหมทำได้แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะคะแต่อาจจะอ่าคุณอาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะแบบไม่รู้สึกแบบ มันมันไม่ใช่งานที่เราตั้งใจหรือว่างานที่เราอยากจะได้อะแต่ถามว่างานเงินดีไหมเงินดีถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ก็ไม่ได้ถูกอกถูกใจไปซะทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะอืมอันนี้ก็คือในเรื่องราวของการงานนะคะสำหรับการเงินนะคะการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ การเงินได้เป็นไพ่สองดาบค่ะ ไพ่คิงถือดาบนะคะไพ่เด็กถือเหรียญค่ะและเป็นไพ่สี่ดาบค่ะการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะไพ่แนะนำให้เก็บหอมรอมริบไว้ให้ดีใครจะมาขอหยิบยืมนะคะใครจะมาขอกู้ไม่ให้ห้ามให้หลุดจากกระเป๋าเด็ดขาดนะคะห้ามให้หลุดจากกระเป๋าเด็ดขาดบางคนนะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่เขาเรียกว่ากุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จะต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องวางแผนให้ดีนะคะอะไรก็แล้วแต่สำหรับการลงทุนต่างๆหยุดชะงักไว้อย่าเพิ่งลงทุนในเดือนเมษายนนี้นะคะประคับประคองเงินไปได้อยู่ก็ไม่ถึงขั้นกับลำบากหรือว่าขาดแคลนแต่ว่าอาจจะต้องประคับประคองสักนิดหนึ่งนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษ ในเดือนเมษายนนี้ไม่มีเลยนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆก็ ยังไม่ต้องเสี่ยงทั้งนั้นเก็บเงินไว้ทำบุญเสริมดวงกันดีกว่าอ่ามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะการทำบุญเสริมดวงไพ่สามถ้วย อัศวินถือดาบและเป็นไพ่ชาริออตนะคะทำบุญนะคะเสริมดวงนะคะ ในเรื่องราวของอาหารเครื่องดื่มนะถวายน้ำนะคะ เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นการเขาเรียกว่า ร่วมบริจาคกับมูลนิธิต่างๆที่เขาจะต้องใช้รถเดินทางอะไรอย่างเงี้ยการเดินทางการใช้รถนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าการทำทานนะคะการทำทานเนาะสำหรับคนที่ เป็นสายทานสายอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะก็ให้ไปทำทานเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มการ เลี้ยงนะคะอาหารกลางวันเด็กนะคะหรือว่าอาจจะเป็น คนที่ยากไร้อะไรประมาณนี้คนไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกัน นะคะตรงนี้หรืออาจจะสนับสนุนนะคะ ตำรวจตระเวนชายแดนอะไรประมาณนี้ทหาร ตระเวนชายแดนตามเขตชายแดนตามเขตพื้นที่เสี่ยงภัยอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นการทำบุญทำทานที่จะเสริมดวงให้กับคุณได้ดีขึ้นนะคะ การงานการเงิน การทำบุญเสริมดวงเสี่ยงโชคไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องราวของสุขภาพของชาวราศีเมษและคณะเมษมาดูกันนะคะสุขภาพต้องระมัดระวังอะไรบ้างคะในเดือนเมษายนนี้นะคะสุขภาพอัศวินถือเหรียญนะคะการนั่งนานๆการอยู่ในเขาเรียกว่า บุคลิกภาพเดิมนะคะหรือว่า บางคนเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ท่าเดิมนานๆทำงานทั้งวันปวดปวดหลังปวดบ่าปวดคอบ่าไหล่อะไรประมาณนี้นะคะก็ระมัดระวังกันด้วยขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะคะ จะได้แบบยืดเส้นยืดสายบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเอ็น พวกเส้นพวกแบบอะไรต่างๆก็จะได้ไม่ตึงนะคะไม่ได้ ทำให้ลามจนถึงขั้นปวดหลังปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้ก็ให้รู้จักที่จะกายภาพโยคะก็ได้ค่ะหรือว่าการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะคะจะช่วยให้อาการออฟฟิศซินโดรมของคุณดีขึ้นนั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ